มาอ่านคำภาษาอังกฤษพื้นฐานกันเถอะ
Hi everyone สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .สี่ นะครับสำหรับวันนี้เราพบกันอีกครั้งกับการอ่านคำศัพท์พื้นฐานภาษาอังกฤษนะครับ ในวันนี้จะอยู่ในหมวดของเครื่องดื่ม D R I N K drink นะ drink แปลว่าเครื่องดื่มนะครับ ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างนั้น เรามาพบเลยสำหรับในบทนี้นะครับ ในหมวดของเครื่องดื่มจะมีคำศัพท์ทั้งหมด สิบ คำนะครับ คำแรกนะครับคำที่ เจ็ดสิบคำว่า cocoa cocoa C O C O A cocoa แปลว่าโกโก้นะครับ ต่อมาคำที่ เจ็ดสิบเอ็ด coffee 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 C O F F E E coffee แปลว่ากาแฟ คำที่ เจ็ดสิบสอง นะครับคำว่า green tea green tea นะ G R E E N T E A green tea แปลว่าชาเขียวนะครับ ต่อไปนะครับคำที่ เจ็ดสิบสาม juice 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 นะ J U I C E juice น้ำผลไม้ คำที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับคำว่า lemonade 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 L E M O N A D E lemonade แปลว่าน้ำมะนาว ต่อไปนะครับคำที่ เจ็ดสิบห้า คำที่ เจ็ดสิบห้า นะครับคำว่า milk milk M I L K milk แปลว่า นมนะครับ ต่อไปนะครับคำนี้มีคำแรกที่เหมือนกับคำที่ผ่านมานะครับ milkshake milkshake M I L K S H A K E milkshake แปลว่า นมผสมไอศครีม คำที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ orange juice orange juice O R A N G E J U I C E orange juice แปลว่าน้ำส้มครับ คำที่เจ็ดสิบแปดนะครับ soda soda S O D A soda แปลว่าน้ำอัดลม คำที่เจ็ดสิบเก้านะครับ tea tea T E A tea แปลว่าน้ำชานะครับ เอาละครับเด็กๆเราอ่านคำศัพท์กันมาครบทั้งสิบคำแล้วนะครับเดี๋ยวเด็กๆก็ฝึกอ่านแล้วก็อัดเป็นคลิปวิดีโอนะครับส่งคุณครูนะครับ ได้เลยนะครับเหมือนที่เราเคยทำกันมานะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ทำการฝึกอ่านนะครับขอให้พัฒนาตนเองนะครับรีบมาฝึกอ่านกับเพื่อนๆนะครับ จะได้มีความรู้นะครับสัปดาห์นี้ นะครับคุณครูจะให้นักเรียนส่งคลิปการอ่านให้คุณครูก่อนนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ส่วนในชั่วโมงหน้านักเรียนเตรียมตัวไว้เลยนะครับ เราจะเขียนศัพท์กันสิบคำนี้ที่เราอ่านไปแล้วและเราจะซ้อมเขียนนักเรียนก็ซ้อมเขียนไว้ แล้วพอมาถึงสัปดาห์หน้าวันจันทร์ นะเราก็จะทำการเขียนศัพท์กันนะครับให้เตรียมตัวไว้เลยสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ